ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันค่ะสำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้พลโทพัชศักดิ์ปฏิรูปานนท์ผู้ช่วยโฆษกรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายแนวทางมาตรการการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ประชุมมีการพิจารณาเห็นชอบร่างหลักเกณฑ์การมอบหมายหน่วยงานตามผลการจำแนกการใช้ประโยชน์ที่ดินซึ่งแบ่งเป็นสี่ประเภทได้แก่ หนึ่ง ประเภทพื้นที่ป่าไม้ให้กรมป่าไม้ดำเนินการ สอง ประเภทพื้นที่ป่าชายเลนให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งดำเนินการ สาม ประเภทพื้นที่เกษตรกรรมให้สปก.ดำเนินการและ สี่ ประเภทพื้นที่ชุมชนและหรือพื้นที่ที่ถูกใช้ประโยชน์โดยกิจกรรมนอกเหนือหน้าที่รับผิดชอบของสปก.ให้กรมธนารักษ์ดำเนินการและเห็นชอบการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลในพื้นที่ป่าไม้ถาวรโดยแก้ไขปัญหาการอยู่อาศัยทำกินในพื้นที่ป่าไม้ถาวรและการขอเสนอยกเลิกมติครม.เมื่อ ยี่สิบสอง เมษายน สี่สิบ เรื่องมาตรการและแนวทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ป่าไม้ในภาพรวมทั้งประเทศของกรมป่าไม้รวมทั้งเห็นชอบการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งประกอบด้วย ห้า ยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง การส่งเสริมความยั่งยืนของการจัดการที่ดินและระบบนิเวศ สอง การสร้างดุลยภาพของการใช้ประโยชน์ที่ดินตามศักยภาพ สาม การพัฒนาขีดความสามารถในการใช้ประโยชน์ที่ดิน สี่ การกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม และ ห้า การบูรณาการและการสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการที่ดิน ทั้งนี้พลเอกประวิตรได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตามแผนต่างๆที่ผ่านความเห็นชอบแล้วให้บรรลุประสงค์และแก้ปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัยผู้ยากไร้เกษตรกรจากนั้นได้เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือภายใต้โครงการบูรณาการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในพื้นที่คทช.ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ต้องการแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำปัญหาการขาดที่ดินทำกินให้พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้มีสิทธิ์ทำกินและอยู่อาศัยในที่ดินของรัฐตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและถูกต้องตามกฎหมาย โดยจัดเป็นลักษณะแปลงรวม มิได้เป็นกรรมสิทธิ์ แต่อนุญาตให้ทำประโยชน์เป็นกลุ่มหรือชุมชน รวมทั้งเป็นการป้องกันปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐด้วย ซึ่งมีพี่น้องประชาชนที่ได้รับความช่วยเหลือแล้วกว่า เจ็ดหมื่นสามพัน คน ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร